เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมันจะตกใจ
ออกข่าวช่อง
มา
ไม่ให้คนตกไปด้วย
ได้ป่ะเอา ต้องเอาขาเอาข้างไม่ใช่
ดูสิ
ไม่ได้ใช่ป่ะ
มันดูด
เอาไม้กระดานอ่ะ
มีไม้ไหมมีไม้กระดานไหมหาพี่
เอาไม้กระดานไปเอาไม้กระดานมา
กูไปเอาพี่ล่ะนู่นอยู่ข้างในมีไหม
นั่นน่ะตรงนู้นน่ะนู่นน่ะที่ดงไข่อ่ะ
แม่หมาตกคลอง
ตอนนี้กำลังจะช่วยหมา
แอนมีไอ้ภูวีปะ
หมามันตกลงไปในคลอง เหมือนกัน มันจะไม่ใช่ใช่ป่ะไอ้นี่ใช่ป่ะ
ต้องใช้ไม้แหละทนเจ็บหน่อย เจ๊หลบ
ได้ป่ะ
กูใจ
ไม่ใช่ ที่ตรงนั้นมีไหม
สงสารเลย
เดี๋ยว
อีแอมลงไปช่วยมันดิ กระโดดลงมาเลย โดด
ไม่ใช่ถ้าลองยืนตรงที่ตัวมันนอนดิดินเดือดินแข็งเนี่ย
หมามึงนะ กระโดดลงไปช่วยมันดิ
ไม่แข็งเหรอ
มันตายนะ
ลองยืนตรงที่ตัวมันนอนอ่ะที่ข้างในดิข้างใน ตรงนั่นน่ะข้างในน่ะไหวปะได้ป่ะ ยุบเหรอโอ้ยขึ้นมาก่อนขาเกงเดี๋ยวขาเกงเพื่อนขึ้นมาก่อน
เอาไม้จับงูง่ายสุด
ไม่ได้ใช่ไม่ใช่
แกเนี่ยเราก็จับพวกแกอย่างเงี้ย
ไม่ใช่คือมันยืนไม่ได้เลยมันไม่สามารถส่งมันขึ้นมาได้ไม่ใช่
เนี่ย จับ แฮม ป้านกก็จับแฮมอย่างนี้จับต่อๆแล้วก็ดึงให้แฮมดึงหมา
อ๋อ ไม่ใช่
เอาไหม
ไม่ได้
ทำไมกระดานก็ไม่ได้
ไม้กระดานเหยียบไปก็บุ๊บอยู่ดีเพราะโคนมันยังไงนี่อยู่โคนยังนิ่มอยู่
หมาตก
นี่แหละใช้โยงอย่างเงี้ยแล้วเราก็จับมือต่อกันไป
มันหมดแรงเลยดูตามันน่าสงสารมากเลย
โอ้มันมองหน้าเมื่อกี้น่าสงสารเลยเคยช่วยหมาที่ไหนอ่ะ
มา
ไม่งั้น
เคยแต่รังแกหมา
ไม่ ได้ไม่งั้นก็คืออีกอย่างนึงก็คือไม่ใช่เอาขามานี่เอาขามานี่แล้วห้อยหัวลงไป
แฮมถอดสิ ไม่ใช่เนี่ยช่วยกันยึดไงช่วยยึดแฮม
โสกง เนี่ยเขาเอาไปส่งนู้นน่ะได้
แล้วจับหมาขาหมาขึ้นมา
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไอเราอะจับขาไอแฮมและไอแฮมห้อยหัว
มึงจะบ้าเหรอ
แล้วก็ให้แฮมเอามือลงไปจับหมาขึ้นมา
เนี่ยมือมันก็ถึงแล้วเราก็จับไปแฮม
ไม่ถึงไม่ถึงก็เมื่อกี้พ่อไอเจมส์จีมันลงไปแล้วไม่ถึง มันไม่ถึง
ทำไงก็ไม่ได้นอกจากห้อยนี่แหละห้อยอย่างนี้แหละ
คนเจ็บได้ว่าไม้จับงูอ่ะ
หมามันตกไปได้
ไม่ใช่
ไม่ถึง
ไงอ่ะป้าหน่อยไม่รู้เหมือนกันกะไอ้แฮมไอ้แฮมมึงกล้าไอ้นี่ปะล่ะห้อยหัวปะล่ะ
โอ้ย กล้า
อ้าวนี่มางี้
ใครกล้าดึงให้ดีเนี่ยดึงไม่ดีหน้าทิ่มโคนอ่ะ
ภูมิไปไหน
ใช่สิ
มาก็ใช่
หน้าทิ่ม
รุนแรง
ไง
โคน
มาก
ก็เนี่ยเราจับขามันไง เราจะ
ไหวเปล่า
เขาไปหากระดาน เขาไปเอากระดาน
เฮ้ยน้องพวกผู้ชายมาแล้ว
คือเนี่ยถ้าจับขามันให้มันห้อยหัว
มาให้มึงถอดเท้ามา
ต้องให้มันห้อยหัว
เท้า
นี่แฮมเอาขามาห้อยหัวตรงนี้แล้วก็ ไปดึงตัวมันขึ้นมา
เอาใจของโทรศัพท์มา
นู่นเขาไปเอาไม้แล้วต้องให้เขามาก่อน
มันจะทำยังไงมัน
กัน
มันเอาไปลองไงไปลองแล้วเหยียบ
บุ๊กอยู่
โอ้ไม่ได้หรอก
ไม่ได้หรอก
นู่นไงช่วยมาเนี่ยมีวิธีเดียวคือขาแห้มอ่ะจับขาแห้ม ไม่ใช่ ไม่ใช่เดี๋ยวเรามาช่วยจับขาให้แห้มอ่ะห้อยหัวลงไป
ทำงานไม่ได้ มีนักฝึกกีฬาใหม่
มานี้แห้ม
หมาครั้งแรกด้วยช่วยแต่คนไม่ช่วยหมา
แห้ม แห้มมึงต้องมายืนตรงนี้ มึงต้องมายืนตรงนี้เลย เนี่ย
จรวดได้มาแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่แห้มไม่ใช่
บอกให้
ไม่ใช่
ไม่ใช่แค่ก็ห้อยขา
มึงจับ
ไม่ใช่เขาบอกว่าเราอ่ะต้องให้คนอ่ะจับขาแห้ม
มันห้ามตกไป
แล้วแห้มมาห้อยหัว ไม่ได้ไม่ได้นู่นเขาเอาไม้เหล็ก โอ้ยเดี๋ยวมันตกใจเดี๋ยวมันหนีเห็นไหมมันหนี
ไปเออมันไปได้แล้วมันได้แล้วไง
มันติด
ไม่ใช่เดี๋ยวมันหนี
ปล่อย ให้มันยืนก่อนให้หายเหนื่อยก่อน
มันตกใจแล้วมันหนี มันตกใจเดี๋ยวมันยิ่งหนีไกลใหญ่เลย
อ๋อมันไม่เป็นไร มันยังไม่นั่นต้องเอาหาของขึ้นมา ไม่ได้หรอกแฮมอ่ะ
อ่ะเหยียบเหยียบห้ามรับไม้ดิห้ามรับไม้
เดี๋ยว เดี๋ยวมันกัดมึงละคันนี้
มัน จับขามันไว้ให้มันหนีแล้ว
ไม่ได้พี่ต้องหาอะไรให้ของขึ้นมาให้มันยืนก่อน
อ้าว อ่ะ
ไม่ใช่หรอกตัวจับขาแล้วจับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ จับขามันแล้วส่งเลย
ไม่ได้จับไม่ได้ต้องจับคอมันงี้ไอ้ที่มันคาบคอหมาต้องจับคอ
ขา ฮะ
ต้องจับคอมันเดี๋ยวมันกัด
งี้ เออ
จับคอมันแล้วส่ง
จับคองั้นน่ะ ต้องจับอย่างนั้นหนักจะตาย
ไม่ตก
ยุบแล้ว
เห็นไหม
ไม่พอหรอกไม่ได้เห็นไหมบอกแล้ว
บอกแล้ว
ไม่ได้ไม่งั้นอ่ะเราถ้าเราจับขาแห้มห้อยอ่ะ
ของ การจับต้องจับพี่หน่อยอย่างนี้ที่หมามันเคยคาบคอมันกัดที่มันพายจับขา
ใช่
เออนั่นแหละจับขาจับขาจับหัวเออนั่นแหละจับนั่นแหละจับสองตัวเลยเออมา
ไม่ใช่ ไอ้แฮมรับ
ให้มาเร็วช่วยกันก่อนเออมา
เฮ้ยมาช่วยรับหน่อยเร็วมาช่วยรับ
เร็วช่วยรับหน่อย
แฮมรับพี่แฮมรับ
ไอ้ห้ามรับ
รับขารับขา
แล้วจะมาตก
ได้แล้ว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 เอ้ยได้แล้ว
รอด
เอ๊ะ
เอ้ยดันตูดดันตูดดันตูด
จับตีจับคอนี่
ดันดึงลากมันขึ้นอีก
เอ๊ะ
อ๋อ
แล้วพี่หลวดอ่ะ
สำเร็จเฮ้ยดึงมันขึ้นมาด้วย
ไอ้
ให้คนตก
พี่น้อยจับหมาตัวนั้นขึ้นไม่ได้
โอ้ย
เฮ้ยช่วยหน่อยดิ
ดึง ไม่ใช่มันลื่นแล้วเนี่ยมือมันลื่นแล้ว
มาจับขึ้นมาเฮ้ยห้ามพี่ช่วยกัน
ไอ้เหี้ยแล้วมันทำไม
ไม่ต้องไปหลบหลบหลบ
ไอ้แล้วหมาตัวนั้นขึ้นไม่ได้
ได้แล้ว
อ๋อแล้วไอ้ใจ จุ่มน้ำไปด้วยดิ
โอ้โหอยากทักกลับไปเมียด่านะเนี่ย
รู้สึกได้ไหนมาเนี่ย โอ้ยตัดผมตรง
ไป
ไม่ได้หน่อย
เรียบร้อยภารกิจช่วยหมาตกคลองสำเร็จ บ๊ายบาย บ๊ายบาย